สวัสดีครับ ผมนายธีรกิจเมนกูลนะครับ จากร้านลำตัดเงินโบราณครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ จุดเด่นของกิจการของร้านลำตัดเงินโบราณนะครับ ต้องกล่าวก่อนเท้าความขั้นต้นก่อนนะครับ ร้านลำตัดเงินโบราณนะครับ เป็นร้านที่ผลิตเครื่องเงินเจ้าแรกๆ ที่ต่อยอดมาจากทองสุโขทัยนะครับ โดยพี่เตือนนะครับ เตือนเตือนใจเบาบางนะครับ เป็นผู้คิดแล้วก็ริเริ่มที่จะผลิตเครื่องประดับที่ทำจากเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เครื่องเงินนะครับ จนมาเป็นเงินสุโขทัยในปัจจุบันนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำนะครับก็คือ แหวนปากานะครับ คือแรงบันดาลใจที่ผมเอ่อออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเรามาสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยสิ่งที่เรานึกถึงก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ เครื่องเครื่องสังคโลเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยหยิบยกลวดลายของปากาซึ่งอยู่ในเครื่องสังคโลของสุโขทัยครับนำมาเป็นชิ้นงานในการออกแบบในครั้งนี้นะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเครื่องเงินสุโขทัยนะครับ จริงๆแล้วสามารถ ใส่สีได้หลากหลายเฉดสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดงเขียวน้ำเงินนะครับ แต่ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ของร้านลำตัดเงินโบราณนะครับ เราเลือกที่จะใช้เป็นวัสดุคือเนื้อเงินล้วนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใส่ของลูกค้า ใส่ได้ไม่ว่าเราจะใส่สวมใส่ชุดในแบบไหนนะครับ สามารถใส่ได้เหมาะกับ บุคคลนะครับ ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงานนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ สามารถใส่ได้ในทุกรุ่นของอายุครับ ขอขอบคุณโครงการนะครับที่มอบโอกาสให้เราได้มี ร่วมในการอบรมครั้งนี้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับของร้านลำตัดเงินโบราณนะครับไม่เพราะว่าจะทำให้เราสามารถ ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ยุคปัจจุบันรวมถึงการให้ข้อคิดของอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นงานช่องทางการขาย หรือแม้แต่แพคเกจจิ้งหรือรวมถึงการดำเนินงานต่างๆของทางร้านเราครับ